ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของรองทรงนะครับ หรือเป็นลักษณะของรองทรงชายฟรีสไตล์ by เค ที โอ Academy จาก point แรกนะครับอ๊อดมีการใช้หวีบางเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวที่เรา cut เราตัดลักษณะของการโค้งมนนะครับ ให้ดูศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือศีระหรือลักษณะของหัวทุย เทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของทุย หรือเป็นเสยทุยฟรีสไตล์ อันนี้ออส apply หรือดัดแปลงมาจาก Hair for Men หรือเป็นแนวกึ่งของผมชาย หรือเป็นแนวของผมแข็งนะครับ การ cut หรือการตัดตรงนี้นะครับเผื่อน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ จาก point แรกนะครับที่เราวางหวีในลักษณะของซีกจร <coughs> กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีบางกดลักษณะของด้านท้ายทอยให้แนบ เพื่อให้ปลายกระดกนะครับหรือสร้างกรอบลายชายแนวเขาดูศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือหัวข้อทุย อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้นะครับ เอาแขนงในกึ่งของผมชายมาเผยแพร่นะครับ มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดรูปหัวใจเข้าเรื่องเลยนะครับนะ จากขอบปลายชายแนวในโซนของซิกด้านจร เราเคาะเลาะนะครับ หรือการเก็บลักษณะของหลังหูหรือกึ่งของคอเกียร์ เสร็จแล้วเรามาใช้หวีบาง กดด้านท้ายทอยให้แนบนะครับ หรือปลายกระดกเพื่อต้องการในศีรษะนะครับ หรือโครงสร้างนะครับ หรือศีรษะทุย crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือโหนกในโซนของซิกด้านหลัง อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ การที่เราจะ cut นะครับ หรือตัดให้ดูศีรษะทุยได้ เราควรจะต้องโค้งมนนะครับ หรือลักษณะของการวางเป็นกึ่งของตัว U U ก็ U ตกข้างช้างนะครับ V นะครับก็ V หงายขาตั้งขึ้น Arrow ก็คือลูกธนูสองข้างใบหูนะครับ วิ่งเฉลียงนะครับ หรือทนเข้ามาด้านลักษณะของด้านท้ายทอย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับ หรือเป็นการทำงาน เสร็จแล้วออสมาใช้หวีบางนะครับ หรือลักษณะของงานตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของผมเนี่ยให้ดูศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือหัวข้อทุย จากงานคัดหรืองานตัดที่เราวางกรอบในส่วนของซีกด้านขวา เราขยับมานะครับมาใช้ guideline เกณฑ์หรือตัว pattern ขยับมาใช้ในส่วนของซีกด้านซ้าย เช่นเดียวกันนะครับ ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของตีนผม หรือขอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านซ้าย ที่เราใช้หวีบางนะครับ หรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของผมเนี่ยก็ออกมาได้ทุย ความรู้หรือเทคนิคต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เราสามารถที่พัฒนาหรือเอาหลักการตรงนี้นะครับ ท่านอาจจะไปใช้ในกึ่งของซาลอน ความหมายของออสก็คือไปใช้ในกึ่งของผมหญิงนะครับ ที่ท่านเปิดร้านเสริมสวยอยู่แล้ว ลองใช้เป็น clipper นะครับ หรือเป็นปัตเตอร์เลียน แต่งลักษณะของรองทรง หรือเป็นลักษณะของทรงทุย หรือเป็นแนวกึ่งของทวิกกี้นะหรือเป็นแนวของบ๊อบทุย ตรงนี้ท่านก็สามารถ apply ได้แปลงสร้างมูลค่านะครับรายได้เพิ่มให้กับชีวิต หรือสายงานของท่าน เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของชายผม ความหมายก็คือปลายลายชายแนวหรือตีนผมเนี่ยบางทียังแข็งนะครับ ยังไม่ smooth เพียงพอ เราควรจะต้องกลับหวีนะครับกดให้แนบหรือปลายกระดก เพื่อปลายลายชายแนวเขาออกไปได้พลิ้วกว่านะครับนะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านจร ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวที่ด้านจรออสวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวกึ่งของเส้นตรง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือเก็บลักษณะของจร เราไล่หรือเก็บลักษณะของการไล่หรือขอบของทรง ความหมายก็คือการที่เราตั้งฉาก เราต้องการให้มุมหรือเหลี่ยมหรือฉากของลักษณะกรอบของทรง หรือลักษณะของ ชายผมเนี่ยออกมาได้ smooth เสร็จแล้วเรามาเลาะหรือเก็บลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคลอเคลียร์งานเชื่อมต่อความหมายของออสก็คือจากที่เราคัด เราตัดในส่วนของซีกด้านจรเสร็จแล้ว ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหู ปลายลายชายแนวที่เราตั้งฉากหรือลักษณะของความทุย ส่วนการโค้งมนหรือตามโครงสร้าง ตามสีละลายแนวหรือตามรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกผม อันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงาน ส่วนออสใช้เป็น clipper นะครับหรือปัตเตอร์เลียนนะครับเกาหรือเหลาลักษณะของเหลี่ยมผม อันนี้ก็คือการลบเหลี่ยมนะครับ หรือการลบลักษณะของฉากของมุม เทคนิคหรือการทำงานต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเรามาพลิกมือนะครับ หรือมาสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวให้ทรงเขาปัดหรือเสยไปในส่วนของซีกด้านหลัง เสร็จแล้วเรามาดึงในส่วนของซีกด้านหน้า เราใช้กรรไกรแซกนะครับ หรือการแซกลักษณะของปลายผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาปัดหรือ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืนนะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ เราศึกษาหรือพัฒนาได้นะครับ สี่ ช่องทาง TikTok นะครับ เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T อ๊อด สมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok นะครับอาจจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่ออสคัดหรือการตัดในลักษณะเก็บของทรงปลายลายใช้แนวที่เราคัดเราตัดในโซนของโหนกหลังหรือลักษณะของการสร้างความทุยเสร็จแล้วออสมาคัดหรือมาสะบัดคัดเพื่อไล่ปัดลายใช้แนวในโซนของโหนกผมให้เขาออกมาได้ผิวหวานนะครับเทคนิคหรือการทำงานต่างๆนะครับเราสามารถศึกษาลงเรียนรู้ได้ในช่อง TikTok อย่าลืมนะครับเพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง TikTok จบงานนะครับออสมาใช้เป็นใบมีดกันหรือแต่งกรอบของทรง <coughs> ความหมายก็คือกรอบลายใจแนวที่เราคัดหรือการตัดเสร็จแล้วเรามากันขอบเพื่อให้ขอบลายใจแนวก็ออกมาได้สวยนะครับครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับศึกษาหรือพัฒนานะครับเอาความรู้ในแขนงของสายวิชาชีพได้ในช่อง TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชายนะครับหรือเป็นแชมป์ผมแนว hair ฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์นะครับตอนนั้นจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวออสโชคดีนะครับออสได้จากถ้วยนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโอ้ว้าวนะครับต้องยอมรับความจริงว่าเราเป็นกึ่งของซาลอนหรือเป็นแนวของผมหญิงนะครับเรามีโอกาสชนะเลิศหรือได้เป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษหรือเป็นแชมป์ผมชายใน hair ฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์นะครับส่วนที่ดีนะครับหรือการดีใจมากที่สุดก็คือได้ถ้วยจากคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือนะครับเป็นในชวนหลีกภัยอันนี้เป็นอะไรที่สูงส่งนะครับในวงตระกูลนะครับเพื่อนพ้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีการตอบขามนะครับหรือมีการชื่นชมอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่จบงานนะครับเรามา blow นะครับหรือมาไดหรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรงตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้จากช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday นะครับอาจจะดูผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบในแขนงของเสริมสวยนะครับท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้จากช่อง Facebook นะครับหรือเป็น Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube <coughs> วัดมีการแพนไปประมาณนักพัน อี พี ความหมายก็คือพันตอนแล้วนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีพันตอนนี้นะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมตลอดจนถึงงานแต่งหน้า <coughs> หรือแขนงในงานเสริมสวยต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานเกล้าผมตลอดจนงานเคมีหรืองานสีที่ออสไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศส ออสเอาหลักการนะครับการทำงานในแนวกึ่งของ Change Color นะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วออสมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่าน มีกายภาพ มีการทำงาน มีรูปลักษณ์ของสายงานที่ท่านโดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับ หรือดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ Academy กันอยู่ จบงานนะครับ เรามาดูเทคนิค มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของงานไดรนะครับ ในกึ่งของนะครับ Man Hair Freestyle จะเห็นนะครับปลายลายใจในออกมาได้ผิว บางท่านที่ต้องการเป็นเส้นเราใช้หวีใหญ่นะครับ หรือใช้เจลนะครับ แตะร่องไว้นิดนึง สามารถที่จะจับล็อกได้อย่างที่เห็นนะครับ หรือใช้เป็นสเปรย์นะครับ อัดหรือ เป่าหรือฉีดไปเข้าไปในร่อง อันนี้จะเป็นแนวแขกนะครับ ที่ออสได้กล่าวนั่นคือออกกล่าวนะครับ ส่วนการที่เราปัดหรือเสยเป็นในโซนของที่ข้างหลัง ตลอดจนสีนะครับ หรือ color อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ถ้าเราจะแข่งนะครับ เราควรจะต้องทำสีให้เห็นลักษณะของงานเส้นออกมานิดนึง อันนี้จะทำลักษณะของงานรูปแบบ หรือกึ่งลักษณะของงานแข่ง <coughs> ส่วนการใช้ลักษณะสเปรย์อันนี้เขาสามารถที่จะล็อกหรือจัดทรงเองได้นะครับ ครับวันนี้ออสสมจิตนะครับ หรือดิสพักดีหรือเป็น เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอาความรู้หรือแขนงของสายเสริมสวยนะครับ มาเผยแพร่นะครับ หรือมาแชร์ จบงานจะเห็นนะครับ การที่เราล็อกทรง วันนี้ออสใช้เป็นสเปรย์นะครับกระป๋องสีฟ้า หรือเป็นของดิปโซนะครับ อันนี้ฉีดได้ทั้งผมหญิง ผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบของงานเสริมสวยท่านก็สามารถนะครับเอาไปใช้ในงานได้ ส่วนจบงานนะครับ เรามีการไดร์หรือการเป่า หรือลักษณะของการทรงล็อกทรงอยู่ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ